เสร็จแล้ว ไอ้ตรงนี้มันทำให้ผมสะสมว่า หมอวรงค์เนี่ย แหลมมาเมื่อไหร่ต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้อนาคตมันจะต้องเป็นอย่างนี้และไม่ไม่เคยมีใครว่าเขาเขาก็เลยได้ใจเขาก็เลยใช้พฤติกรรมอย่างนี้
ค่ะ แล้วบังเอิญบังเอิญอ่ะดันมาแขวะเจอจ่าประสิทธิ์พอดีเข้าทางพอดีเลย เมื่อวานนี้
นั่นแหละด้วยความที่เราเห็นพฤติกรรมมาทั้งหมดตั้งแต่มีโอกาสเข้าไปในสภาเพียงแต่ยังไม่ได้จังหวะและโอกาส
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็อภิปรายนอกประเด็นตามนิสัยของเขาแล้วก็มาแฝงฝ่ายเรา แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่มาเรื่องการจำนำข้าวการจำนำมันสำปะหลัง ไม่สนใจเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนไอ้พูดอยู่เรื่อยแหละของแพงเนี่ยประเภทนี้ขึ้นมาทีไรก็ล่อแต่แบบนี้ทุกที
ค่ะ
ผมก็เลยลุกขึ้นประท้วงตามข้อบังคับ
อืม
ประท้วงตามข้อบังคับว่าให้เข้าประเด็นได้แล้วท่านประธานผมประท้วงเสร็จผมก็นั่งลงท่านประธานก็ แจ้งคุณหมอวรงค์ให้เข้าประเด็นได้แล้ว
อืม
แต่ด้วยนิสัยคุณหมอวรงค์ไงก่อนจะเข้าประเด็นปุ๊บมาที่ผมเลย
<laughs> เข้าทางพอดี
คือคือคือจะพูดธรรมดาก็ไม่มีปัญหานั่นพูดว่าอยากให้จ่าประสิทธิ์เนี่ยไปลงพื้นที่ไปดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์เกี่ยวกับการรับจำนำข้าวอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าผมไม่ได้ลงพื้นที่อ่ะ
ค่ะ
เหมือนว่าผมไม่ได้ทำงานมันเหมือนเป็นการฟ้องออกอากาศขนาดนี้เนี่ยผมเสียหายนะ ผมก็ลุก
อืม
เออ
ขึ้นประท้วงพาดพิงให้ผมเสียหาย
ใช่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 
ค่ะ
นะครับทีนี้ผมเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าคนอย่างนี้มันจะต้องเอาอะไรกลับคืนไปมั้ง
<laughs> ค่ะ
คุณแหลมมาแค่นี้นะผมผมก็เลยบอกว่าอย่างที่อย่างที่เป็นข่าวแล้วได้เห็นยืนอยู่ว่า มันต้องเอาแล้วไอ้คนนี้ไม่เอาไม่ได้แล้ว
เอาขอขอขอคำพูดในสภาสักทีได้ไหมคะ คือลืมค่ะลืมค่ะว่าพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋ออ่า <laughs> แต่บ้านผมเนี่ยเขาเรียกคุณหมอวรงค์ว่าหมาวรงค์
ที่นี่ไม่ต้องไม่ต้องถอน
เออ
เออ
อ่ะถอนไหมคะจะถอนไหมในในรายการ
ถอนถอนครับเพราะว่าถ้าในสภาเราต้องถอนนะแต่ว่า
ไม่ในรายการประชาชนข่าวจะถอนไหม
ก็รู้ นะฮะ
ในรายการนี้จะถอนไหมคะ
ก็ไม่ถอนนะไม่ถอน เพราะที่นี่ไม่มีข้อบังคับให้ผมต้องถอนนะครับ
ค่ะ ไม่มีข้อบังคับค่ะ
แต่และที่สำคัญที่สุดไปถามคนเสื้อแดงก็ได้
ค่ะ
เออ
ว่าเขาเรียกหมอวรงค์หรือเขาเรียกหมาวรงค์นะ
เออ
อืม
เออคนเสื้อแดงทั้งประเทศเขาเรียกหมาวรงค์ทั้งนั้นนะ
เออ
ค่ะ
พระบทบาทในสภาเนี่ย ผมบอกว่า มีมี ผู้อภิปรายของประชาธิปัตย์หลายคนที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่เขาอภิปรายดีเราชื่นชมนะผมชื่นชมนะ
ค่ะ
นะครับที่นี่เราคุณนอกประเด็นแหลมเกินไปนะคนถามใครก็ได้วันนั้นผมยังประท้วงสวที่เป็นสวของเราเลย
ค่ะ
คือมันมีมาตรฐานถ้าคุณนอกประเด็นมากเกินไปนะฮะ มากเกินไปเราก็ต้อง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 ดึงเพราะว่ามันไม่มีในประวัติศาสตร์ครั้งไหนที่อภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันล่อไปสิบเอ็ดวันแล้ว
ค่ะ
และอนาคตก็ไม่รู้จะไปอีกเท่าไหร่ตามที่ในสามวันสี่วันก็ใหญ่แล้ว
อืม
และมาตราอยู่มาตราเดียวนี่นะ และทับอยู่ทับเดียวนี่ ลงชื่อกันโอ้โหห้าสิบหกสิบคนน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอภิปรายคนแรกคนที่สองคนที่สามก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่นี่มันห้าสิบหกสิบคนมันลงชื่อมาได้ แล้วก็พูดซ้ำๆซากๆอยู่นั่นแหละ ดังนั้น มันก็คงจะโชคร้ายไปหน่อยที่มีจ่าประสิทธิ์เข้าไปอยู่ในสภา
<laughs>
เออมันจะโชคร้ายไปหน่อยที่มีวรชัยเหมะมีคนเสื้อแดงไปเป็นสสเที่ยวนี้ผมถึงบอกว่าไม่ง่ายแล้วสำหรับประชาธิปัตย์
ครับ
อืม
เออ
และผมเองก็ทราบมาแล้วว่าตั้งแต่บทบาทผมนี่ทิ่มแทงทุกตัวที่แหลมมาเนี่ย
ทุกตัวเลยนะคะ
เขาไปประชุมเอ่อเขาไปประชุมการภายในว่าเป็นปัญหามากเลยที่มีจ่าประสิทธิ์เข้ามาในสภา
ค่ะ
ครับ
อ่ะเรามีคำ
เขาเขาเขาก็ท้อเหมือนกันนะฮะ
ค่ะมี
บางคนนี่ลดบทบาทไปเลยเนี่ยบางคนนี่เจ็บไปเลยอ่ะบางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไปเล่นกับเพื่อไทยมากไปเล่นกับทักษิณมากเล่นรัฐบาลมากแล้วเล่นกับจ่าประสิทธิ์ไม่รู้อะไรมาอีกเป็นระเบิดใหญ่แบบหงายท้องตึงอ่ะเอาอะไรไม่ได้กับผมคาดการอะไรกับผมไม่ได้อะนะครับ
ค่ะมีคำถามคำถาม
อย่างอย่าง
คำถามหนึ่งค่ะพี่ประสิทธิ์เขาบอกว่าหลังจากที่ดูวิวาทะระหว่างคุณรังสิมากับจ่าประสิทธิ์เนี่ยมีความหวาดกลัวของพี่น้องประชาชนว่าจะกลายเป็นคู่ตุนาหงันกันจริงๆหรือเปล่าคะในสภา
ครับ ครับ
คือผม ผมไม่มีเรื่องโกรธกันส่วนตัวกับคุณรังสิมาหรือกับสสคนใดในสภาเด็ดขาด
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นผมไม่มีเรื่องการโกรธกันเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
แต่ในสภาเราทำหน้าที่ ในสภาเราทำหน้าที่แต่ผมไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่า ถ้าพฤติกรรมของนักการเมืองคนไหนที่ไม่รักประชาชนทำลายประชาชนโกงประชาชนเนี่ย ผมก็ไม่ว่าจะนอกสภาในสภาผมให้อภัยไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผมนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของระดับชาติระดับประเทศอย่างอภิสิทธิ์เนี่ยผมเดินชนมันผมไม่เคยหลบอ่ะเดินในสภาผมไม่เคยหลบอ่ะนี่แต่เขาต้องหลบผมอ่ะเทพเทือกเหมือนกันเดินสวนกันไปร้านอาหารผมไม่เคยหลบ
อืม ค่ะ
สายตาผมก็ไม่เคยหลีกและไม่เคยหลบให้ ถึงไม่มีโอกาสได้คุยกันถึงจะคุยกันผมไม่เคยยกมือไหว้ด้วย
ค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาเป็นผู้ใหญ่ผมให้เกียรติให้ความเคารพผมไหว้ตลอดผมยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด
นี่ นี่ นี่นี่
คนในประชาธิปัตย์หลายคนก็ชมผมว่าจ่าประสิทธิ์เนี่ยนิสัยดีนะสัมมาคารวะ
ค่ะ
นะครับแต่ทำไมในพอเข้าสภาแล้วดุที่ผมดุเพราะคุณมาว่าผมก่อนที่ผมดุคุณมาว่าพรรคเราก่อนมาว่าทักษิณก่อน คุณไม่รักประชาชนนะคุณเล่นการเมืองแบบประโยชน์กับตัวเองอะพรรคพวกแค่นั้นเองอะ
ใช่
มันมันมันอย่างนี้ผมรับไม่ได้ผมบอกว่าการเมืองเก่าๆประชาธิปัตย์ไม่เคยทิ้ง
นี่ ครับครับจับจ่าประสิทธิ์ฮะระวังนะผมเคยเจอมาแล้วรังสีมาเนี่ยนะเวลาที่ ผมก็ลุกขึ้นซัดอย่างเงี้ยสมัยแต่ก่อนนะครับก็อย่างเงี้ยด่าประธานไม่แข็งบ้างอะไรบ้างด่าสารพัดนะครับบางทีบอกท่านประธานที่เคารพแต่พอถึงเวลาก็ด่าประธานไม่แข็งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่รู้เคารพประธานประเภทไหนกันพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะรังสีมาแต่พอสุดท้ายเจอสวนหนักๆแกเอาหอยมาฝากนะ
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่า
หรือจะเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้
ที่เล่าเรื่องหอยเนี่ย
อย่างนี้ คุณรังสีมาเนี่ย
ครับ
โอ้โหที่ผมรับไม่ได้ก็คือเวลาแกลุกขึ้นประท้วงแล้วแกด่าประธานเหมือนที่คุณเรมโบ้พูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ
ประธานไม่แข็งประธานไม่ดีไม่เป็นกลางไล่ประธานลงจากบัลลังก์แล้วแกบอกว่าฉันไปนั่งเองดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
และทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด
โอ้โห
ผมบอกว่าอย่างนี้พฤติกรรมอย่างนี้ผมรับไม่ได้
ใช่ใช่
ทีนี้ผมก็เลยต้องเล่นบทหนักกับแก นับตั้งแต่ผมว่าฉีฉุนวันนั้นนะพฤติกรรมแกลดบทบาทลงเยอะมาก
ค่ะ
คือคือหายไปเลยและแกไม่มองผมเลยและแกโกรธผมไปประมาณเดือนกว่าแล้วผมรู้พฤติกรรมดูออกเลยว่าแกไม่พอใจผม
อืม ไปไปรู้ยังไงว่าฉี่ฉุนเนี่ยไปรู้ยังไงรังสสรังสีมาฉี่ฉุนนี่ฮะ
ครับ แก แกแกไม่พอใจผมแกไม่มองหน้าผมแบบแกระวังผมไปตลอดเสร็จแล้วเมื่อครั้งเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่
เออ ครับ
มาอีกรอบหนึ่งผมบอกว่าปากตลาดปากหมาเนี่ย
ครับ เออ
เสร็จแล้วผมมาซัดกับวัชระเพชรทองอีกรอบหนึ่ง
นะฮะ
พอพอประธานเห็นว่ามีปัญหากับพัก พักสามสิบนาทีเนี่ย
ฮะ
แกเดินมาคุยกับสสผู้หญิงกลุ่มเราเนี่ยนะที่นั่งอยู่เจ็ดแปดคนข้างหลังผมเนี่ย
ครับ ครับ
แกบอกว่าเฮ้ย หนูกลัวจ่าประสิทธิ์จังเลยอ่ะ หนูไม่กล้าสู้กับจ่าประสิทธิ์แล้วไม่กล้าไปอะไรกับแกแล้วเพราะว่าโอ้โหทำไม แกไม่ใช่ธรรมดานะไม่รู้แกคิดได้ยังไงแต่ละคำนี่แบบหนักๆจากนั้นเลยหนูระแวงแกนะแต่ไปนี่แกพูดอย่างนี้เลยรังสิมานี่
ฉี่ฉุนเนี่ย อ่าอ่า
ผวากับผมแล้วทีนี้เมื่อวานซืนเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเอาหอย
นานเห็นไหมว่าแล้ว
เอาหอยนี่ผมเห็นกับตาผมไม่ได้สาระเอาของฝากจากสมุทรสงครามมาแจกสสในสภา
ครับ ครับ
ก็แจกก็มีแจกสสพรรคเราด้วยนะ
ใช่
แต่คุณเรื่องไหม
แล้วคุณไปจ่าสิทธิ์ได้ไหมจ่าประสิทธิ์ได้ไหม
ไอ้ เขาไม่ให้ผม
ไม่ให้อะ
ค่ะ
นั่นแหละตอนหลังมาเนี่ยผมผมก็เล่าให้ฟังว่าพอเอาหอยก็มาแจกอย่างเงี้ยจ่าประสิทธิ์เอาหอยมาฝากฝากผมก็บอกกับคุณรังสินารังสิมาไอ้หอยที่มาฝากผมนี่มันหอยเน่าเลยเว้ย
ก็มีคนพูดนะนี่เอาหอยเน่ามาให้อีกแล้วเอาหอยเน่ามาแกก็งงอยู่เหมือนกันคุณรังสมาก็เป็นอย่างนี้เท่าที่จับพฤติกรรมได้
ฮะ
อ่ะค่ะ
ถ้าเกิดเขาเขาทำเสียในสภาปุ๊บนี่ เขาจะลดความไม่ดีของเขาโดยการเอาของมาฝาก
เอาหอยมาเอาเอาไม่อย่างอื่นไม่เอามานะคะที่
ถูกถูก ถูกอ่า
น้ำน้ำปลาก็ได้ทำไมต้องเป็นหอยด้วยนะ
อ่า อ่า
เขาคงจะเข้ากับตัวเขาฉีฉุนอย่างที่ผมว่าแล้วเขาเอาหอยมาให้มันมันหนักกว่าฉีฉุนนะ
อ่ะเอาเป็นว่านะคะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอา สุดยอดเลยฮะทำหน้าที่ได้ดีมากจ่าประสิทธิ์ครับ
นะคะจ่าสิบตำรวจนะคะประสิทธิ์ชัยศรีษะ
ทำ เป็นสสเป็นผู้แทนทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนได้ดีมากต้อง
ค่ะ
ก็ก็
ชื่นชมนะครับชื่นชมครับ
ค่ะโอกาสหน้าค่ะ
นำนำนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่านำเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าบางลีลาบางคำพูดบางวาทะถ้ามันไม่สุภาพก็ต้องขอประทานอภัย
โอกาสหน้า
ครับ
แต่ ที่พูดไปที่ทำไปโดยหน้าที่
ครับ
เพราะพฤติกรรมนักการเมืองพวกนี้บางคน ถ้าไม่เล่นบทบาทอย่างนี้นี่เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ
ครับ
ก็ได้ผล
ครับ
กระแสออกมาจากประชาธิปัตย์ที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับประชาธิปัตย์และเขาเขาก็เขาก็
ค่ะ
ชื่นชมในตัวเราเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าที่ประชุมของประชาธิปัตย์พูดถึงเรื่องจ่าประสิทธิ์ว่าเป็นปัญหากับพรรคประชาธิปัตย์ในการทำงาน
ครับ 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 ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีดังนั้นก็ให้พี่น้องเข้าใจว่าผมทำหน้าที่นะครับ
เอา
โดยนิสัยส่วนตัวและไม่ใช่เป็นคนหยาบคายเป็นคนแบบนี้
เอาว่าพี่น้องประชาชนติดตามตลอดและเข้าใจครับเข้าใจ
ค่ะ
โอเคครับท่านครับ
แล้วก็ไม่คิดว่า
ค่ะ
จ่าประสิทธิ์จะเป็นคนก้าวร้าวหรือพูดจาไม่สุภาพเข้าใจที่ต้องใช้วาทะอย่างนั้นกับประชาธิปัตย์เท่านั้นครับ เข้าใจครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ จากสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะค่ะ ขวัญใจคนเสื้อแดง
ขอบคุณครับคุณปอยครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับคุณแรมโบ้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคราวหน้าคงจะมีโอกาสมาพูดคุย แล้วก็จ่าประสิทธิ์เนี่ยดูประจำ
ใช่ ครับ
รายการประชาชนข่าวทุกเช้าเลยบางทีโทรศัพท์มาเมื่อวานนี้โทรมาหกโมงกว่า
ครับ
ปรากฏว่ากำลังจะขึ้นเครื่อง
ครับ
ไอ้เราก็ต่อสายไปอยากจะให้โฟนอินคุยกับพี่น้องประชาชนอ่าผลว่าติดต่อไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้ก็ฟังกันเต็มๆนะคะว่าเจ้าของฉายาสารพัดฉายา
ครับ คิดได้ยังไงนะบางทีนะคิดโอ้โหมุกคิดคำสวนออกมาเนี่ย
ขวัญใจสภานะเออ ค่ะ
บางทีเราก็ต้องยอมรับหัวสมองความหลักแหลมของจ่าประสิทธิ์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าจีเนียสในเรื่องนี้นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันช่วงเช้าๆเดี๋ยวช่วงท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยถึงภารกิจท่านนายกความคืบหน้าเรื่องเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชความคืบหน้าเรื่องของคันชิด
ครับ ครับ ครับ
นะคะมีหลายข่าวทีเดียวค่ะที่จะมาพูดคุยกันนะคะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาติดตามช่วงท้ายของรายการประชาชนข่าวเสาร์อาทิตย์กันค่ะ
สักครู่ครับ
ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราว สาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชา